ตอนที่ สองร้อยสี่สิบแปด เหนือราชาเทพ ในดินแดนนรกร้างอันกว้างใหญ่ ชายหนุ่มมองไปในระยะไกลแม่น้ำโลหิตที่กว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดปกคลุมท้องฟ้าครึ่งหนึ่ง ข้าถูกสังหารจนตายและดินแดนโบราณแห่งหยานเฟิงไม่ได้ทำอะไรเลยหรือดวงตาของชายหนุ่มเย็นชาตอนนี้ ชายเสื้อคลุมสีดำยิ่งเย่อหยิ่งมากขึ้นครอบครองดินแดนอันกว้างใหญ่และต้องการสร้างอาณาจักรของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับสองประเทศโบราณข้าต้องการดูว่าสองประเทศโบราณจะคงอยู่ต่อไปได้หรือไม่ จักรพรรดิชิงบรรพบุรุษของหยานเฟิงบรรพบุรุษของเล่ติ้งพวกท่านทั้งสามยังสามารถทนได้อยู่จริงๆเหรอ ชายหนุ่มพูดในใจว่า เขาคือจักรพรรดิหยวนที่กลับชาติมาเกิดใหม่เมื่อรู้ว่าเขาไม่มีโควต้าเพียงพอที่จะฝึกฝนเป็นรูปแบบชีวิตขั้นสูงสุดเขาจะไม่กลับไปยังราชวงศ์หยานเฟิงเลยเขารู้ว่ามีบางคนในราชวงศ์ที่ต้องการให้เขาตาย หากเขากล้าที่จะกลับไปยังราชวงศ์ตัวตนของเขาข้ากลัวว่ามันจะรั่วไหลไปยังเสื้อคลุมสีดำในไม่ช้าทั้งสามจักรพรรดิชิงอาจจะอยู่ในความสันโดษพลังงานส่วนใหญ่ของพวกมันอยู่ในโลกภายนอก พวกมันออกมาเฉพาะตอนพักผ่อนและผ่อนคลายเท่านั้นสำหรับข้าตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจเส้นทางทั้งหมดชายหนุ่มคิดดีกว่าที่จะถามตัวเองมากกว่าถามคนอื่น อาณาจักรที่แท้จริงของเขาคือจุดสูงสุดของระดับที่สองของราชาเทพเนื่องจากเขากลืนกินสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนเพื่อช่วยในการฝึกฝนของเขาเขาจึงได้ตระหนักถึงความลับของอาณาจักรสูงสุดห้าแห่ง ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากในหมู่จักรพรรดิแห่งดินแดนโบราณหยานเฟิง ในแง่ของการสะสมอาณาจักรเขาจัดอยู่ในแนวหน้าในบรรดาจักรพรรดิ ในอาณาจักรโบราณหยานเฟิงผู้ที่กลายเป็นสิ่งมีชีวิตระดับสูงสุดโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสายเลือดฮุนหยวนแต่ได้รับความช่วยเหลือจากสมบัติของฮุนหยวนเท่านั้น โดยทั่วไปจะมีการสะสมอาณาจักรในระดับที่ลึกกว่าจักรพรรดิหยวนจักรพรรดิชู จักรพรรดิจิ่วเฟิงและคนอื่นๆก็เป็นเช่นนี้ ภายใต้สถานการณ์ปกติจักรพรรดิหยวนก็เพียงพอที่จะครอบครองโลกได้มีเพียงเมื่อเขาได้พบกับหลัวเฟิงผู้ถือหอคอยแห่งดวงดาวอยู่ในมือเท่านั้นที่ทำให้เขาพ่ายแพ้โดยสิ้นเชิง หากข้าสามารถเข้าใจความลับของอาณาจักรขั้นสูงสุดได้มากกว่านี้ บางทีข้าอาจจะสามารถฝ่าทะลุได้ ชายหนุ่มก้าวไปก้าวหนึ่งแล้วหายลับไปอย่างเงียบๆ อาณาจักรกาแล็กซี่ได้รับการก่อตั้งขึ้น และทุกฝ่ายในทวีปต้นกำเนิดกำลังเฝ้าดู และรอคอยปฏิกิริยาจากทั้งสองประเทศโบราณ ณ ตอนกลางคืน อาณาจักรกาแล็กซี่ในเมืองหลวง การก่อตั้งอาณาจักรนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่การจะรักษาการดำรงอยู่ให้มั่นคงและทัดเทียมกับสองประเทศโบราณนั้นเป็นเรื่องยาก หลัวเฟิงนั่งอยู่บนยอดศาลาเก้าชั้น ดื่มคนเดียว ด้วยความภาคภูมิใจของบรรพบุรุษทั้งสอง พวกเขาจะทนต่อการมีอยู่ของอาณาจักรกาแล็กซี่ได้หรือไม่ มันยากที่จะพูด ฮ่าฮ่าข้าตั้งตารอที่จะให้บรรพบุรุษของทั้งสองประเทศลงมือปฏิบัติ และตรวจสอบข้อบกพร่องของวิธีการของข้า หลัวเฟิงตั้งตารอที่จะได้ต่อสู้กับบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศ จากการวิจัยรูปแบบลึกลับของหอคอยดวงดาว ทำให้แม่น้ำเลือดของเขามีความลึกลับและน่ากลัวมากขึ้น แต่การจะหาคู่ต่อสู้ก็ยากขึ้นเช่นกัน การที่แปดจักรพรรดิรวมพลังกันนั้นไม่คุ้มค่าที่จะกล่าวถึง ถ้าเป็นเช่นนั้นจักรพรรดิและกษัตริย์ที่รวมพลังกันทั้งหมดก็ไร้ประโยชน์ มีเพียงจักรพรรดิชิงบรรพบุรุษแห่งดินแดนขั้วโลกตะวันออก และบรรพบุรุษของทั้งสองประเทศเท่านั้น ที่คุ้มค่าต่อการท้าทาย เจ้านายมีแขกมา โมโรซาปรากฏตัวขึ้นที่ด้านข้างอย่างเงียบๆ มันถูกค้นพบแล้ว หลัวเฟิงมองขึ้นไปและมองไปในระยะไกล คลื่นสีเลือดอ่อนๆซัดผ่านไป และชายวัยกลางคนปรากฏตัวอยู่ไกลๆด้วยอาการเขินอายเล็กน้อย เพื่อสถาปนาอาณาจักรของพระเจ้า ข้าได้เตรียมการไว้สำหรับสองประเทศโบราณที่จะลงมือปฏิบัติ และข้าได้ดูแลอาณาเขตของหอคอยแห่งดวงดาว ใครจะคิดว่าผู้ที่มาถึงคนแรกคือ ปีศาจเก่าแก่แห่งกาลเวลาและอวกาศ หลัวเฟิงส่ายหัว เขาไม่เคยประมาทประเทศโบราณทั้งสองแห่งนี้เลย ดังนั้นแม้แต่ร่างกายที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็ยังควบแน่นมาจากแม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด พลังสามารถระเบิดออกมาได้เพียงความคิด ด้วยการใช้ต่อเนื่องหลัวเฟิง ก็มีความชำนาญในการใช้หอคอยดวงดาวมากขึ้นเรื่อยๆ วิธีการของพระเจ้าทรงพลังจริงๆ ชายวัยกลางคนที่เขินอายเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม แม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นเต็มไปด้วยความลึกลับของชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด มันสามารถทะลุผ่านอดีตและอนาคต และทะลุผ่านทุกสิ่งเงาของข้าที่สะท้อนเวลาและพื้นที่นั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากเป็นเส้นทางชีวิตที่สมบูรณ์ก็เปรียบเสมือนแม่น้ำแห่งชีวิตอันยาวไกลที่สามารถทะลุผ่านอดีตและอนาคตได้ ตอนนี้หลัวเฟิงอยู่ที่ระดับที่สองของราชาเทพบนเส้นทางแห่งชีวิต เพียงแต่ว่าหอคอยแห่งดวงดาวนั้นมีศูนย์กลางอยู่ที่ความลึกลับของชีวิต หลัวเฟิงเข้าใจรูปแบบลับต่างๆของชีวิตอย่างถ่องแท้ เช่น การเคลื่อนไหวแปดสาขาแม้ว่าเขาจะไม่เข้าใจบางรูปแบบเป็นอย่างดี แต่เขาก็ยังสามารถใช้รูปแบบเหล่านั้นได้ โดเมนที่ถูกขับไล่ออกไปได้ส่งผลกระทบต่ออดีตและอนาคตแล้ว และแนวคิดทั้งหมดของชีวิตก็ยากที่จะหนีจากการแทรกซึมของมัน ข้าได้ยินชื่อของปีศาจแห่งกาลเวลาและอวกาศมาเป็นเวลานานแล้ว หลัวเฟิงกล่าว ชายวัยกลางคนมองไปที่ชายที่สวมชุดเงินและหน้าทองที่อยู่ตรงหน้าเขา ด้วยอาณาจักรของเขา เขาสามารถเห็นได้ในทันทีว่า ชายที่สวมชุดเงินและหน้าทอง คนนี้เป็นกลุ่มพลังงานที่น่ากลัวอย่างยิ่ง เมื่อพลังนี้ปะทุขึ้น มันจะทำลายล้างโลกทันทีในทวีปต้นกำเนิดนี้ไม่มีคู่ต่อสู้ ผู้นำกาแล็กซี่ผู้นี้ควรจะอยู่ในเส้นทางแห่งชีวิต และได้ก้าวข้ามระดับราชาเทพไปแล้ว ปีศาจแห่งกาลเวลาและอวกาศสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวนี้ การมีอยู่ของเส้นทางชีวิตเหล่านี้ ยิ่งยากที่จะจัดการกับมัน เนื่องจากเป็นผู้รู้แจ้งปีศาจแห่งกาลเวลาและอวกาศจึงรู้ดีมาก เส้นทางชีวิตนั้นดีสำหรับการช่วยชีวิตในช่วงแรกแรกและอ่อนแอในการสังหารแต่ยิ่งเวลาผ่านไปเส้นทางชีวิตก็ยิ่งประหลาดและคาดเดาไม่ได้มากขึ้น เพราะมันสามารถแทรกซึมบิดเบือน และทำลายแก่นแท้ของชีวิตทั้งหมดได้ หากเขาไม่สามารถสังหารเจ้าได้ เขาก็สามารถลดพลังของเจ้าได้อย่างมาก เช่นกัน เจ้าสังหารเขาไม่ได้ หยานเฟิงและเล่ติ้งได้เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง การดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวของเส้นทางแห่งชีวิตนั้นไม่อาจเอาชนะได้ภายใต้ข้อจำกัด ด้านพลังของทวีปต้นกำเนิด ปีศาจแห่งกาลเวลาและอวกาศนั้นเยาะเย้ยเล็กน้อย ทวีปต้นกำเนิดเป็นสวนหลังบ้านของบรรพบุรุษของหยานเฟิงและเล่ติ้ง สมบัติส่วนใหญ่ในที่สุดก็ตกอยู่ในมือของพวกเขา การปรากฏตัวของเจ้าแห่งกาแล็กซี่คือการคว้าเนื้อมากิน ความสามารถในการแข่งขันของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าเผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสามมาก ท่านเทพควรจะรู้ว่าผู้แข็งแกร่งจากต่างดาวทั้งสามของเราต้องการอะไรมากที่สุด ปีศาจแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าว เขาเชื่อว่าหลอดแห่งกาแล็กซี่ที่สวมหน้ากากน่าจะเป็นชายผู้แข็งแกร่งจากทวีปต้นกำเนิด แต่ตอนนี้แม้แต่เขาเองก็ไม่สามารถมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าแห่งกาแล็กซี่ได้ สมบัติสี่ประเภท หลัวเฟิงกล่าว ใช่แล้ว ส่วนใหญ่เป็นซากชีวิตพิเศษและเทคนิคลับที่หยวนทิ้งไว้ ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศศพยักหน้า ข้าเชื่อว่าด้วยความแข็งแกร่งของราชา ยังคงมีความมั่นใจสูงในการได้รับสมบัติดังกล่าว ข้ายินดีต้อนรับราชา และเจ้าทุกครั้งที่ข้าทำข้อตกลง และเงื่อนไขที่ข้าจะให้จะทำให้ราชาพอใจอย่างแน่นอน ในสายตาของเขาเจ้าแห่งกาแล็กซี ควรจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าระดับราชาเทพ และสมบัติที่ได้รับจากทวีปต้นกำเนิดจะต้องพิเศษอย่างยิ่ง นี่เป็นลูกค้ารายใหญ่ ดูสิเจ้าจะแลกอะไรกับสมบัติลับทั้งห้านี้ได้บ้าง หลัวเฟิงโบกมือและหยิบถ้วยรางวัลทั้งห้าที่เขาได้รับจากตี้หยวนออกมา ซึ่งรวมถึงเสื้อคลุมลูกปัดแห่งเหว ชุดเกราะรองเท้าต่อสู้ และถุงมือ ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศมองดูและยิ้ม นี่คือชุดอาวุธ และสมบัติลับที่จักรพรรดิหยวนทิ้งไว้หลังจากเขาตายหรือเปล่า บรรพบุรุษของหยานเฟิงเป็นคนตระหนี่จริงๆ สิ่งที่เขาเตรียมไว้สำหรับลูกหลานของเผ่าล้วน เป็นสมบัติลับจากยุคแรกแรกของจักรพรรดิเทพ สมบัติลับของจักรพรรดิเทพในยุคแรก หัวใจของหลัวเฟิงเริ่มสั่นไหว หลอดแห่งอาณาจักรกาแล็กซี่ ท่านยังไม่ได้ออกจากทวีปต้นกำเนิดและไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับโลกภายนอกเลยหรือ เมื่อปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศเห็นเช่นนี้ เขาก็เข้าใจทันที หลัวเฟิงพยักหน้า จริงอยู่ที่ข้าไม่เคยไปที่นั่นและรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับที่นั่น ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศยิ้มอย่างมีความสุขและกล่าวว่า จากอาณาจักรอันสูงสุดแห่งราชาเทพสู่ ระดับเหนือราชาเทพ ขั้นตอนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ เมื่อท่านผ่านระดับราชาเทพไปแล้ว จะไม่มีเส้นทางใหญ่มานำทางท่าน และท่านจะต้องสำรวจทุกอย่างด้วยตัวเองในความมืดมิด ข้าไม่รู้ว่าเส้นทางที่ข้าพบนั้นถูกหรือผิด ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศคร่ำครวญว่า บางครั้งท่านยังสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของท่านได้ หากท่านเลือกเส้นทางที่ผิด แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งจะมีผลที่ตามมาหลายประการ และคุณอาจไม่สามารถก้าวหน้าต่อไปได้อีกเลย หลัวเฟิงพยักหน้า เขารู้ระดับที่สามของระดับราชาเทพนั้นถูกกำหนดโดยเส้นทางใหญ่ เหนือราชาเทพเจ้ากำลังคลำหาทางอยู่ในความมืดมิดอย่างสมบูรณ์ และเจ้าต้องพึ่งพาตนเอง ดังนั้นในสายเลือดพิเศษ ผู้ฝึกฝนจึงถูกขอให้สร้างวิธีลับจากอาณาจักรชั้นสูงจากอาณาจักรชั้นต่ำ เพื่อปรับความเข้าใจของตนโชคดีที่เราสามารถก้าวไปไกลกว่านั้นด้วยการคลำหาในความมืด ในอนาคต ผู้ทรงพลังเหนือราชาเทพมาจากโลกนับพันล้านแห่ง และมีสำนักต่างๆมากมาย พวกเขามีชื่อที่แตกต่างกัน ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าวว่า บางคนเรียกว่าอาณาจักรจักรพรรดิเทพ บางคนเรียกว่าอาณาจักรจักรพรรดิเทพ และบางคนเรียกว่าอาณาจักรจักรพรรดิเทพ อาณาจักรวู่จู่ยังเรียกว่าอาณาจักรเต๋าจุนอีกด้วย เพราะการฝึกฝนด้วยความช่วยเหลือของสายเลือดเป็นกระแสหลัก เนื่องจากเป็นเรื่องง่ายที่สุด คนที่แข็งแกร่งกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากนิกายสายเลือด ปีศาจชราแห่งกาลเวลา และอวกาศกล่าวว่า นิกายสายเลือดมักถูกเรียกว่า อาณาจักรจักรพรรดิเทพ ดังนั้นจักรพรรดิเทพจึงเป็นชื่อที่ใช้กันทั่วไปที่สุด อาณาจักรของจักรพรรดิเทพแบ่งออกเป็นสี่ขั้น คือขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิเทพขั้นกลางของจักรพรรดิเทพขั้นปลายของจักรพรรดิเทพ และขั้นสมบูรณ์แบบของจักรพรรดิเทพ เช่นเดียวกับสิ่งที่เรียกว่า ขอบเขตเทพเต๋า มันยังแบ่งออกเป็นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้น และสี่ขั้น ชื่อที่แตกต่างกันนั้นแบ่งออกเป็นสี่ขั้นตอน สี่ก้าวออกจากความมืดก้าวที่สี่ล้วนมีชื่อสามัญว่า อาณาจักรต้นกำเนิดกึ่งโกลาหล ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศไม่ได้สนใจที่จะแบ่งปันสามัญสำนึกนี้ และกล่าวว่า อาณาจักรกึ่งหุนหยวนเป็นตัวแทนของขีดจำกัด มีเพียงการทำลายขีดจำกัดนี้เท่านั้น จึงจะกลายเป็นชีวิตแบบหุนหยวนได้ เช่นเดียวกับ หยวน ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแบบหุนหยวนที่ทรงพลังมาก แหล่งที่มาของชีวิต หลัวเฟิงเข้าใจ เหนือราชาเทพ เก้าสี่เก้า ในความมืดมิด คือระดับแหล่งกำเนิดกึ่งโกลาหล เหนือสิ่งอื่นใดคือชีวิตหุ่นหยวน สำหรับสมบัติลับอาวุธเหล่านี้ ความลึกลับที่อยู่ในนั้นจะกำหนดระดับปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าว สมบัติลับทั้งห้าชิ้นของคุณ ล้วนเป็นสมบัติลับของจักรพรรดิเทพในช่วงเริ่มต้น พวกมันยังทำมาอย่างดีและเหมาะสมกว่าที่ราชาเทพจะใช้ ที่จริงแล้ว สมบัติลับเหล่านี้ไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าเลย ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศมองที่หลัวเฟิงด้วยรอยยิ้ม แต่สำหรับธุรกรรมแรกข้าจะช่วยราชา ข้าบังเอิญมีสมบัติลับประเภทชีวิตจากจักรพรรดิเทพผู้ล่วงลับ ข้าเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์ ราชามีประโยชน์อยู่บ้าง แค่ใช้ชุดเกราะและลูกปัดนี้เพื่อแลกเปลี่ยน ปีศาจเฒ่าแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าว หลัวเฟิงได้ยินเรื่องนี้ พวกมันยังเป็นสมบัติลับของจักรพรรดิเทพในยุคแรกอีกด้วย มูลค่าของชุดเกราะนั้นสูงกว่าถุงมือ รองเท้าและเสื้อคลุมมาก มีเพียงไข่มุกแห่งนรกเท่านั้นที่สามารถเปรียบเทียบได้ ปีศาจแก่แห่งกาลเวลาและอวกาศย่อมเลือกสองสิ่งที่มีราคาแพงที่สุดอย่างชัดเจน อย่ากังวลข้าจะไม่เอาเปรียบท่าน เมื่อท่านออกจากทวีปต้นกำเนิดมันจะชัดเจนข้ายังคงได้รับความสูญเสียในการทำธุรกรรมนี้ ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศกล่าวด้วยรอยยิ้ม โอเค ข้าตกลง หลัวเฟิงไม่เสียเวลาพูดเยอะ พูดตรงๆว่าหลัวเฟิงดูถูกสมบัติทั้งห้าของตี้หยวน เนื่องจากคลังสมบัติอวกาศอนันต์สามารถนำไปแลกเป็นสมบัติลับได้ จากการแนะนำสมบัติลับเหล่านี้ สมบัติลับมากมาย จึงสามารถนำมาใช้ได้ที่ระดับแหล่งกึ่งโกลาหล ตัวอย่างเช่น สมบัติที่มีค่า ห้าหมื่น คะแนนรางวัลจะลดพลังโจมตีทั้งหมดที่ไม่เกินระดับชีวิต แหล่งกึ่งโกลาหลลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพิจารณาจากการแนะนำสมบัติลับเหล่านี้ บางส่วนเป็นวิธีการเชิงแนวคิดหลัวเฟิงเดาว่าอาจเป็นสมบัติลับที่ได้รับการขัดเกลาอย่างไม่ตั้งใจโดยมนุษย์แห่งหุนหยวน และเหมาะสำหรับการใช้งานในระดับจักรพรรดิเทพ สมบัติลับทั้งห้าที่ตี้หยวนใช้นั้นด้อยกว่าเมื่อเทียบกัน ในพื้นที่อันไร้ขอบเขตไม่ว่าจะเป็นมรดกหรือสมบัติมูลค่าก็สูงมากปัญหาเดียวคือคะแนนสะสมนั้นยากเกินไปที่จะได้รับ หลัวเฟิงคิดเช่นกันว่า ข้าต้องระวังคะแนนสะสมของข้า ปีศาจชราแห่งกาลเวลาและอวกาศยิ้ม และกล่าวว่าข้าจะจัดเตรียมการจุติเพื่อส่งมอบสมบัติ เมื่อเขามาพบหลัวเฟิง เขาไม่ได้นำสิ่งมีค่าอะไรมาด้วย เขาขนย้ายสมบัติมากมายข้ามระยะทางอันไม่สิ้นสุดไปยังทวีปต้นกำเนิด และซ่อนมันอย่างระมัดระวัง โดยจะถอนเฉพาะบางส่วนจากการทำธุรกรรมแต่ละครั้ง หลัวเฟิงนั่งอยู่ที่นั่นและรออย่างอดทน เงาอีกภาพของปีศาจแห่งกาลเวลาและอวกาศในอดีตปรากฏบนท้องฟ้า พร้อมกับพาเอาสิ่งของต่างๆที่ใช้ในการค้ามาด้วย